มันไม่ใช่ว่าไม่
เป็นหนูอีกแล้ว
บางคนบอกว่าทำไมไม่คุยกัน มันไม่ใช่ว่ามันไม่คุยกันนะมันเคยคุยกันบ่อยมากๆ กับการที่แบบว่าเฮ้ยสรุป จุดตรงกลางคืออะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วคือมันก็เป็นอีก
มันหาไม่เจออ่ะพูดตรง
มันก็ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจจริงๆบางอย่างก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลมาหรอกเนอะทุกคนก็ปล่อยให้แบบว่าเป็น feel แบบนี้แหละนะคะ
เขาบอกว่าจีบกันอยู่ดีๆมาจิ้นเฉยเลย ก็นั่นแหละจำแล้วไม่ลืมอ่ะจะเป็นช่วงที่ จำได้ไหมที่ไลฟ์แล้วโทรมาตามให้ไปเที่ยวอ่ะ
ได้
เออชอบสถานการณ์นั้นคือรู้สึกว่าแบบ เออได้ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอ่ะได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย นานมาแล้วอ่ะนานนานมาแล้วนานมาแล้ว
มาอยู่ร้านอาหาร
เป็นนอกรอบที่แบบว่าที่ไม่ใช่ว่าเสร็จจากงานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ รู้สึกว่าเออได้ไปได้ใช้ชีวิตด้วยกันลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทำไมทุกคนเงียบอ่ะ
แหม
เซเน่ค่ะ
อีก7 นาที
เขาดาวค่ะเร็วๆค่ะเขาดาวแล้วค่ะ เขาดาวแล้วค่ะอีก7 นาทีนับ1และ2และ3และ4ไป
ว่าวันนี้ไลฟ์มันแปลกๆก็ไม่อยากไลฟ์แล้ว มันมีพิรุธไปหมดเลยอะไปส่งเพื่อน แล้วนี่อุตส่าห์มาไลฟ์ไงก็ทุกคนรออยู่ทั้งวันไม่ใช่หรอแล้วเราจะให้เราไปได้ยังไง โอ๊ยแปลกๆว่าไม่โอเคเลยอะ
4 นาที
4 นาที ไปหาเสื้อหน่อยดิอันนี้มันร้อน เสื้อยืดก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวไปอีก4 นาที5 7แล้วอีก3 นาทีอีก3 นาที ให้ไลฟ์หน่อยดีโอ้โห คิดถึงก็บอกดี เลิกปากแข็งดีเออ
ส่งเพื่อนแกจะเปลี่ยนเสื้อเพื่อ
มันร้อน มีคนบอกเมาเออไม่ไปอะถ้าเมาอะ เมาไม่ไปนะ ถ้าเมาไม่ไปเพราะว่าจะไม่รู้ตัว เราอยากให้เธอรู้ตัวเวลาเธออยู่กับเรา
5 ทุ่มละ
โหล ไปแล้วนะทุกคนเจอกันนะ ขอโทษนะดีกันนะ ผิดไปแล้ว
แล้วทุกคนเงียบอ่ะ
รถ
แบบมันเป็น feel แบบเก่งกีเด็ดกันหมดเลยนะข้างๆอยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศที่เราไลฟ์อยู่ ตอนนี้คือบิดกันไม่ไหวแล้วละอ่ะ จะพูดเริ่มต้นว่าอะไรดีวะ รักนะคะ ก็อยากให้ไม่อยากพูดว่าแบบว่าให้อยู่ด้วยกันนานๆ เพราะว่าเอาแบบว่าที่ทุกคนแบบ มีความสุขอะสุดท้ายก็อยากเห็นทุกคนมีความสุขแม้บางครั้ง พวกเราจะไม่สามารถที่จะทำตามแบบทำตามใจ หรือแสดงออกไปให้มันแบบถูกใจทุกคนได้ก็เราก็คือคนแหละบางทีเรามีความรู้สึก เก็บความรู้สึกได้บ้าง เก็บไม่ได้บ้างหรือว่าอะไรก็ตาม นี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็คือ ทุกคนรู้แหละว่าเราเป็นยังไง ถ้ารู้จักอิงล็อตก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วมัน ก็ผ่านไปได้ ในทุกๆครั้ง แล้วก็ จะพูดว่าไงดีอะ เดี๋ยวมันก็จะมีทั้งซีรีส์มีทั้งผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูถึงความตั้งใจของพวกเรา ก็ขอโทษในบางโมเมนต์ที่อาจจะอย่างที่บอกไปว่าดูไม่น่ารัก ภาพของพวกเราสองคนอาจจะดูออกไปไม่น่ารักอย่างที่ทุกคนได้เห็นหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย ก็ขอโทษนะคะ ดีกันนะรักนะคะ
โอเคหายกันหมดแล้ว